ดูก่อนคฤหบดีบุตร สมณพราหมณ์ ผู้เป็นทิศเบื้องบน อันกุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้า คือ ด้วยกายกรรมประกอบด้วยเมตตา หนึ่ง ด้วยวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา หนึ่ง ด้วยมโนกรรมประกอบด้วยเมตตา หนึ่ง ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตู หนึ่ง ด้วยให้อามิสทานเนืองเนือง หนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร สมณพราหมณ์ ผู้เป็นทิศเบื้องบน อันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานหก คือ ห้ามไม่ให้ทำความชั่วหนึ่ง ให้ตั้งอยู่ในความดี หนึ่ง อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันงาม หนึ่ง ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง หนึ่ง ทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้ง หนึ่ง บอกทางสวรรค์ให้ หนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร สมณพราหมณ์ ผู้เป็นทิศเบื้องบน อันกุลบุตรบำรุงด้วยสถานห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานหกเหล่านี้ ทิศเบื้องบนนั้นชื่อว่า อันกุลบุตรปกปิดให้เกษมสำราญ ให้ไม่มีภัย ด้วยประการฉะนี้